ล้างข้างในทีนี้ ล้างข้างในล้างนานๆลูกล้างนานๆ หายลื่นหรือยังถ้าหายลื่นก็แสดงว่าสะอาดแล้ว
ให้แล้ว
โอเค แม่คว่ำให้ ล้างถ้วยเล็กถ้วยเล็กถ้วยเล็กก่อนถ้วยเล็ก หายลื่นหรือยังล้างข้างในอีกรอบนึงล้างข้างในอีกรอบนึงค่ะ
เค็ม
วางไว้คว่ำเป็นไหม โอเค อีกอันนึงค่ะอันนี้เบาๆนะมันเป็นแก้วเดี๋ยวมันตกแตก ล้างข้างในอีก หลายๆรอบ
โอเคหายลื่น
คว่ำตรงนี้
หายลื่นแป๊ะ
ทีนี้ล้างแก้วก่อนล้างแก้ว
ไม่ ตั้งนะ
No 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 อันนี้เป็นที่ล้างแก้วลูกเดี๋ยวแม่ใส่ให้
อุ้ยที่ล้างแก้วพอดีเลย่
ใช อันนี้ฟองน้ำล้างแก้วค่ะ ข้างนอกด้วย ล้างข้างในด้วยลูก เสร็จแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ วางไว้
แล้วก็
ล้างเยอะๆลูกแก้วอะล้างเยอะๆ มานี่แม่ดมสิ กลิ่นเป็นยังไง ว่ามันหอมไหม โอเคหอมสะอาด ล้างเยอะๆล้างเยอะๆแม่ดมสิสะอาดไหม
จะอีก
โอเคหอมเรียบร้อย
แม่ที่ทำอันนี้ด้วย
ช้อนเหรอคะ
ช้อน
ถ้าช้อนใช้อันนี้ค่ะนี่ล้างช้อน